สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พ่อควานต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่พ่อควานไม่ได้ถ่ายคลิปมา2วันนะครับ เนื่องว่ามีธุระนะครับ ผมเนาะนะครับพ่อควานก็มีธุระนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายลงเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานก็ ไปขนส่งนะครับ ผมที่จังหวัดสุรินทร์เนาะนะครับ ก็ทั้งวันเลยนะครับ ผมนะครับ <laughs> วันนี้ก็ <coughs> เพิ่งเอาหญ้ากลับมานะครับ ผมเมื่อกี้นะครับ ผมแล้วก็ได้ไปตัดไม้ไผ่มา2นะครับ เดี๋ยวจะกันลมนะครับ ให้เด็กอ้วนนะครับ ผมนะครับ ก็แสลมพร้อมแล้วนะครับ ผมแต่ขาดอยู่ที่คนงานนะครับ ผมนะครับ คนงานวันนี้ไม่ว่างเลยนะครับ ที่แรกนัดไว้วันนี้นะครับ ผม ออกไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมเด็กบุรีรัมย์ <laughs> เด็กบุรีรัมย์นะครับ เดินหน้า2ถอยหลังกะ3นะครับ ผมโอ้ยไม่ไหวเลยนะครับ ผม นัดแล้ว <laughs> รอพรุ่งนี้อีกโอ้ งานเข้าเลยนะครับ ผมงานนี้สงสัยจะยาวนะครับ ผมก็ยังดีนะครับ ผมนะครับ ก็ไม่มีลมเนาะ นะครับ ผมก็ยังดีมีแดดนะครับ ไม่มีลมเหมือน2วันที่ผ่านมานะครับโอ้ย งานหนักเลยนะครับ แบบนั้นนะครับ ผม ก็สวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะป้อนกล้วยให้น้องอีกนะครับ ตอนเช้าน้องเสกบอกว่าพ่อป้อนแค่5หวีเองพ่อนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่กินอีกนะครับคายทิ้งนะครับ <coughs> วนมา วนมาขวัญ ขวัญเอ้ย มา เอาคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆสวยๆก่อน ยกหัวก่อน <coughs> ยกหัว ยกหัวก่อนยกไป ยกไป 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 วางมือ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 วางอีกวางอีก ขอบคุณค่าก่อนสวยๆยกข้อก่อนยกก่อนยกก่อนเนี่ยยกยกยก นะยก ยกก่อนตรงไหน ตรงนี้ เอาไหมเอาไหม ยกอีก ไหน นะให้รางวัลขอบคุณค่าก่อนสวยๆ ไปไหน มาวะ หวีใหญ่ๆครับผมโอ้ใหญ่มากขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆขอบคุณค่าสวยๆก่อนสวยๆสวยๆอ่ะขาไก่เคาะอ่ะเคาะไปเคาะก่อนเคาะไปเคาะเคาะไปแรงๆหน่อยเคาะไปเคาะไปเออขาโน้นด้วยถอยไป เคาะขาโน้นด้วยเอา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 ขาโน้นด้วยถอยไปเนี่ยขาเนี่ย ถอยก่อน ขอบคุณค่ะ สวยๆสวยๆขาไก่ก่อนขาไก่เคาะไปเนี่ยขานี่เคาะไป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  ขาไปเออขาโน้นด้วยขาโน้นเคาะไปเคาะไปเออเคาะไปเคาะไป ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆก่อนสวยๆ เออยกหัว ยกไป ยกไป ถอยก่อนไม่เอา ยกหัว ยกก่อน ยกไป ยกไป เออยกไป ยกไป ยกไปหมุนถอยไปหมุนหมุนไปหมุนไปหมุนไปหมุนหมุนก่อนเออ ขอบคุณค่าก่อน สวยๆแหมขอบคุณค่าก่อนสวยๆไม่เอาสวยๆ เออเอายกไปยกหัว ยกไป ยกไป ยกไปเออยกไปเอออ่ะยกก่อนยกก่อนยกก่อนยกมา เอาเอา เอา เอาเอาเอาเออยกมา ยก เออเอ็ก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  เออเอ็ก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  เออขอบคุณ ข้าก่อนสวยๆสวยๆสวยๆเอ้ย ให้พ่อกินด้วยอร่อยไหมเนี่ยให้พ่อชิมก่อนเด้อ ชิมก่อนชิมก่อน อร่อยจริงๆเลย เนาะ อร่อยไหม ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ ถอยถอยก่อนไม่เอา โอ้ย เอายกหัวก่อนยกไปถอย ยกหัว ยกก่อนถอยแน่ยกไปยกหัวก่อนถอยแน่แน่ ถอยเลย ไม่กินแล้วถอยไป ถอย ขอบคุณค่าก่อน ยกหัว <coughs> ยกหัวก่อนยกไป ยก ยกไป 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 ยกไปหมุนด้วยถอยหมุน หมุนด้วยหมุน หมุน ถอยไปถอยไปหมุนถอย หมุนก่อนหมุนหมุน หมุนไปหมุนหมุนไปหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนก่อนถอยก่อนถอยหมุนถอยหมุน ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆแหมขอบคุณค่าสวยๆ ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ ค่าก่อน คุณค่าก่อน คุณค่าก่อน คุณค่าก่อนแหมถอยเลย หมุนไปหมุนถอยหมุนไปถอย ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆขอบคุณค่าก่อน แหมขอบคุณค่าก่อนสวยๆ ขอบคุณค่าสวยๆ โดดสูง ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆทำยังไง ขาไก่ให้ดูหน่อยดิ เคาะเนี่ยขาไก่เนี่ยเคาะไป เคาะก่อนขาไก่เนี่ยเคาะไปเคาะเคาะเคาะไปเคาะไปไม่ใช่เคาะก่อน ขาไก่เคาะไป <coughs> เคาะ ไม่เอา เคาะไปเนี่ยขาไก่เคาะไป ไม่เอาแล้วถอยเลย ถอย ยกหัวขอบคุณค่าก่อนสวยๆยกหัวก่อนถอยไปแน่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  ถอยไปเลยถอย ขอบคุณค่าก่อนสวยๆยกหัวก่อนโยกไป โยกไป โยกไป หมุนด้วย โยกไป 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 โยกไปหมุนถอยไปหมุนหมุน หมุนด้วยหมุน หมุนไป หมุนไป <coughs> ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ เก่ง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  ฮะ วะ เดี๋ยวให้แม่หญิงกินหมดเด้อ เดี๋ยวให้แม่หญิงกินหมดเด้อ ให้แม่หญิงกินหมดเด้อ เดี๋ยวให้แม่หญิงกินหมดเด้อ แม่หญิงมันกินหมดเลยแม่หญิงเอ้ย อ้วนไม่กินแล้วเลย อ้วนไม่กินแล้วแม่หญิงเอ้ยมากินเร็วๆอ้วนไม่กิน อ้วนไม่กินแล้ว อ้วนไม่กินแล้ว อ้วนมากินแล้ว หญิงเอ้ย มากินเร็วๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม <laughs> อ้วนทำอะไรไม่รู้ อ้วนกินกล้วยนะครับผม <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม อ้วนเพิ่งตื่น น้องเสกว่าให้กินกล้วยไปหมดห้าหวีแล้วก็ไปนอนนะครับ นี่ก็เพิ่งตื่น พ่อพันธุ์ก็เพิ่งกลับมานะครับ ไปรับหญ้ามานะครับผม แม่ FC ผ่านไปรับหญ้ามานะครับ เต็มคันรถเลยนะครับ ก็ทั้งตัดด้วยทั้งไปรับมาด้วยนะครับผม <laughs> เต็มคันรถเลย ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องปานฝันนะครับ สวัสดีครับ